เอาเฉพาะเชียงใหม่นะคะ 8 ปีแล้วที่เชียงใหม่เขาตั้งเป้าใช้คทช.เป็นหนึ่งในเครื่องมือแก้ไขปัญหาเรื่องคนอยู่กับป่านะคะคุณผู้ชม ถึงเวลานี้คทช.จังหวัดเห็นชอบกับแนวเขตพื้นที่ไปเพียง 130,000 ไร่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับพื้นที่ข้อพิพาท เห็นชอบไปแค่ 14% เท่านั้นเองนะคะ กับระยะเวลา 8 ปีค่ะคุณผู้ชมบ่ายนี้แฟงละอยากจะชวนคุยกันต่อนะคะ เพราะว่าภาพใหญ่รัฐบาลบอกเดินหน้าในการสร้างพื้นที่สีเขียวนะคะ และเอาเข้าจริงการแก้ไขปัญหาพื้นที่คนอยู่กับป่าต้องถูกบวกรวมในเรื่องนี้ด้วยค่ะ แต่วันนี้เรื่องนี้เดินได้ช้าและคนในพื้นที่เขามองอย่างไรนะคะ บ่ายนี้ออนไลน์พูดคุยกันกับพ่อหลวงพิพัฒน์ธนุรวิทยาท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ยางส้านตำบลท่าผาอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พ่อหลวงสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อหลวงค่ะเขาต้องถามแล้วค่ะเพราะว่าที่บ้านแม่ยางส้านเนี่ยทำวันแมปเพื่อให้ทุกหน่วยงานใช้ข้อมูลเดียวกัน ยากไหมคะกว่าจะทำได้เพราะเข้าใจว่าน่าจะมีพื้นที่หลายไร่เลยทีเดียวค่ะ
อ๋อเรื่องแรกที่ก็ ยากเหมือนกันนะครับว่าที่จะทำ ข้อมูล หลายหน่วยงานนี้เข้ากันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางครั้งนี่ชาวบ้านทำฝ่ายเดียว แต่ทางป่าไม้ ไม่ยอมรับเนาะ บางครั้งทดทำ ก็ไม่ยอมรับตอนนี้ก็ทำร่วมกันว่าทั้งท้องที่ทั้งป่าไม้ทั้งอย่างว่ามูลนิธิทั้งอำเภอเนี่ยครับ
ค่ะ
เลยเข้าใจ อันเดียวกันเลยก็เลยทำข้อมูลขึ้นมา ก็จะเป็นยาซ่าโมเดลนะครับ
ค่ะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพ่อหลวงเพราะว่าเห็นตั้งเป้าว่าจะทำให้เสร็จปีหน้า 2566 ตอนนี้วันแมปสำรวจไปกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ชุมชนแล้วคะ
ตอนนี้น่าจะ 70-80% แล้วครับเพ้ราะว่าวันนี้ก็ทำอยู่เมื่อวานก็แต่เมื่อวานกับวันนี้ก็ทำอยู่นะครับ
โอ ค่ะค่ะ
ก็ตอนที่ มาอยู่ขั้นตอนที่ ชาวบ้าน ไปพอพื้นที่อะไรไปขอตัวเองว่ามันอยู่ตรงไหนมีกี่ไร่แล้วกี่งานแล้วก็ ถูกต้องไหมนะครับ ก็เลย ดูถูกต้องแล้วก็เซ็นรับรองนะครับตอนนี้กำลังเซ็นรับรองอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะพ่อหลวงค่ะ
ชาวบ้านเซ็นนะครับ
ค่ะ พ่อหลวงค่ะที่ผ่านมาก่อนจะริเริ่มก่อนจะคิดว่าเราจะทำชุดข้อมูลนี้ในชุมชนเจอปัญหาอะไรบ้าง
เป็นรับรอง
เวลาที่หน่วยงานภาครัฐเข้าไปประสานหรือว่าพูดคุยค่ะ
ตอนแรกนี่ชาวบ้านไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมว่ามันต้องมีแบบนี้นะครับเพราะว่า เขามาชี้แจงว่าถ้าทำข้อมูลแบบนี้มันจะ แก้ปัญหาเรื่องการที่ดีทำกินเรื่อง คมนาคมเรื่อง อาชีพในความเป็นอยู่นี่นะครับเลยชาวบ้าน ให้ความร่วมมือนะครับ
ค่ะค่ะ ตรงนี้เนี่ย
เพราะ
ในอำเภอในพื้นที่ว่ายังไงบ้างคะพ่อหลวงเพราะว่าจริงๆวันนี้ท่านนายอำเภอต้องเข้าสายด้วยนะคะแต่ว่าน่าจะติดภารกิจเร่งด่วนเลยไม่ได้เข้าสายกับเราในอำเภอลงพื้นที่ไปว่าไงบ้างคะ
ก็ในอำเภอพื้นที่นะครับให้อย่างก็ให้ความสนใจนะครับก็เลยมัน ในอำเภอคนนี้มีนโยบาย ออกมาว่าถ้าไม่เจ็บนี่เขาจะทำทั้งหมดแต่ว่า เริ่มที่อย่าสร้างโมเดลไว้ก่อนถ้าผ่านโครงการนี้นะครับเขาจะทำทั้งอำเภอเลยนะครับ
อืมอืมอืม
ก็แรกๆนี้นะครับตามข้อมูลเรียกว่าข้อมูลรายแปลงนะครับ
ตอนนี้
ตาม
ยังติดปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะแม้ว่าจะสำรวจมาแล้ว 70-80%
ก็มาตีอยู่นิดเดียวนะครับเราช่วยกันแก้นะครับว่าบางคนนี่มาไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันอยู่ ไม่เข้าใจพื้นที่ เขาบอกว่า ไอ้อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยป่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยครับคือชาวบ้านบางส่วนไม่เข้าใจสองคือ มันมี อะไรว่าเขาเรียกว่าประเภทหนึ่งประเภทสอง ประเภทห้าแบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาจะเป็นสีนะครับสีฟ้าสีแดงสีชมพูอะไรเนี่ยครับชาวบ้านมันเข้า ตอนนี้มันมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
เข้าใจแล้วนะครับว่าสีแดงคืออะไรสีชมพูเป็นอะไรสีเขียวเป็นอะไรเนี่ย
อืม
เขาเข้าใจแล้วครับ
ค่ะค่ะ พ่อหลวงคะตอนนี้เขาพูดกันในเวทีระดับโลกเลยนะคะเวทีขอบ27ที่เขาว่ากันบอกว่าจะเพิ่มพื้นที่ป่าแต่ว่าในชุมชนที่อยู่กับป่ามีความกังวลใจอะไรอยู่ตอนนี้ไหมคะ
เฉพาะ บ้านยาซ่ามนี่เขา ปกติเขาทำมานานแล้วนะครับถ้าพื้นที่ขอบเขตของป่าเนี่ยครับของยาซ่าเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
เขาออกแบบพื้นที่ไปสามส่วนมานานแล้วครับแต่ว่าแบ่งเฉพาะ คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยเขาแบ่งไว้ ป่าช้าเขาเรียกว่าป่าที่ทากีป่าอนุรักษ์แล้วก็ป่าที่ทำกีเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เขาก็แบ่งไว้เป็นโซนโซนสามโซนนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็แบ่งไว้แต่ว่าทางรัฐตอนแรกๆนี่เขาไม่ยอมรับนะครับแต่ว่าเรา ถ้าเป็นขุนน้ำเนี่ยครับเขาอนุรักษ์ไว้เพื่อ เอาไว้ใช้เอาน้ำดื่มน้ำกินนะครับว่ามันเป็นขุนน้ำเลยถ้าเราทำอะไรขุนน้ำเนี่ยครับน้ำอาจจะ
อืม
แห้งนะครับก็เลย เอารักษาไว้
ค่ะ กลุ่มพื้นที่อนุรักษ์ของที่บ้านแม่อย่างซ่านนี่จะอยู่ในแหล่งต้นน้ำถูกต้องไหมคะพ่อหลวง
ในทุ่งน้ำนะครับในทุ่งน้ำอยู่ใน
มีกฎกติกาอะไรในชุมชนไหมคะในการใช้พื้นที่ตรงนี้หรือว่ามีพิธีกรรมอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับพื้นที่ต้นน้ำตรงนี้ไหมคะ
ขออีกทีนะครับ
มีพิธีกรรมหรือว่ากฎกติกาอะไรชุมชนในการเข้าไปใช้พื้นที่อนุรักษ์ไหมคะพ่อหลวง
อ๋อ ครับแต่พื้นที่แบบสามโซนเนี่ยครับสามโซนนี่แต่ละโซนนี่ มีระเบียบกฎระเบียบอยู่ ว่าต้องใช้ยังไงแล้วต้องทำยังไงนะครับ อย่าป่าที่ทำพีเนาะแล้วต้องทำไปไหน แล้วก็ ป่าใช้สอยต้องทำยังไงแล้วก็ป่าอนุรักษ์นี่ต้องอันไหนที่ทำได้อันไหนที่ ทำไม่ได้นะครับมีกฎระเบียบอยู่หลายๆข้ออยู่ครับ
ค่ะค่ะ ถึงวันนี้เอาเฉพาะที่บ้านแม่ยางซ่านเนี่ยชาวบ้านอยู่กับความรู้สึกว่าไม่มั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัย ไม่มั่นคงว่าอุ๊ยฉันจะถูกยึดคืนเมื่อไหร่อยู่มานานเท่าไหร่แล้วกับความรู้สึกแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านสู้เรื่องนี้มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปี4ปี44ปี45 54 45 54ครับ
โอ้
ก็สู้มา เพราะว่าเกือบ20
20 ปีอะ
ปีแล้วก็ทำเรื่อง เพราะว่าความเป็นปรับปรุง นะครับ บางครั้งบอกว่าต้องอพยพชาวบ้านที่นี่บางครั้งก็บอกว่า ต้องทำแบบนี้ว่าบางครั้งต้อง ยึดพื้นที่แบบนี้ครับก็เลยชาวบ้านมากังวลครับ
ค่ะ
ก็เลยทำ
ค่ะ
แต่ที่ หลายแปลงครับ
ค่ะ ปีนี้มีความหวังมากขึ้นไหมคะนี่คงเป็นคำถามสุดท้ายกับผู้ใหญ่มีความหวังมากขึ้นไหมกับการจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับการทำวันแมปรอบนี้ค่ะ
ตอนนี้เขาป่าไม้ว่าเขา รับปากแล้วว่าถ้าทำนิเสธนี่ก็ ที่อยู่อาศัยก็เป็นของ ตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็ทำอะไร ถ้าสมมติว่าผ่านโครงการนี้ผ่านนะครับ บอกว่าทำอะไรที่ ปลูกได้ขายได้นะครับก็มีนะครับ ผมมั่นใจแล้วครับตอนนี้ผมเริ่มมั่นใจแต่เมื่อก่อนนี้เขา
ค่ะ
คิดว่าเมื่อไรเขาจะยึดคืนมาเองครับ
<laughs>
ยึดพื้นที่
ค่ะ เอาละค่ะเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่นะคะเห็นความตั้งใจของหลายชุมชนและที่บ้านแม่ยางส้านเป็นหนึ่งในนั้นนะคะวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่พิพัฒน์นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเราเห็นความพยายามในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะทั้งในระดับท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนเองที่ลุกขึ้นมาทำระบบ One Map เพื่อนำไปสู่การจัดการแก้ไขปัญหาคืออย่างน้อยๆให้มีชุดข้อมูลที่ตรงกันเพราะเวลาเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่หรือชาวบ้านที่พยายามอธิบายเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปจะได้มีหลักจับอันเดียวกันนะคะไม่ต้องไปเถียงกันว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่อันนี้รุกป่าหรือไม่โดยวันที่1ธันวาคมนี้ค่ะทางปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะลงพื้นที่ไปติดตามผลักดันโมเดล One Map ที่บ้านแม่ยางซ่านและคาดว่าจะนำไปสู่การขยายผลในพื้นที่อื่นๆนะคะส่วนในวันนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่ที่ตำบลทาเหนืออำเภอแม่ออนค่ะเขามีการคุยกันเรื่องนี้นะคะไปจนถึงเรื่องท้องถิ่นเรื่องการจัดระบบอำนาจการจัดการความรู้ของชุมชนในการดูแลป่าโดยเฉพาะการรับมือกับไฟป่าและฝุ่นควันในช่วงหน้าแล้งที่กำลังจะถึงนี้ในพื้นที่ภาคเหนือค่ะจริงๆถ้าเราฟังสิ่งที่ผู้ใหญ่พิพัฒน์พูดเราจะพบว่าแม้ชุมชนจะอยู่ในพื้นที่ป่าซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นแหล่งทรัพยากรของชุมชนและเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารของเราทุกคนนะคะชุมชนเหล่านี้เป็นชุมชนที่มีกฎกติการะดับชุมชน มีวิถีชีวิตที่ผูกโยงและพึ่งพิงป่าอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นกลไกในการเข้าไปทำให้ชุมชนได้อยู่อย่างสบายใจมากขึ้น เมื่อสักครู่แฟงอาจจะพูดเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัย แต่ว่าเอาเข้าจริงเรื่องพื้นที่ทำกิน เป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่อยู่ในความกังวลใจของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ป่านะคะ เพราะหลายครั้งหน่วยงานภาครัฐก็จะยึดคืน โดยใช้นโยบายทวงคืนผืนป่าและอีกหลายนโยบาย ในการที่บอกชาวบ้านว่าอยากจะสร้างพื้นที่สีเขียว แต่ลืมชีวิตของผู้คนตรงนั้นค่ะ ทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายนะคะท่ามกลางสถานการณ์ที่เราคุยกันถึงสิ่งแวดล้อม ทั้งในเวทีระดับชาติเอเปกและขอบ 27 นะคะ ชุมชนและท้องถิ่นอยู่ตรงไหน เป็นเรื่องที่เรายังคงต้องสืบค้นรายละเอียดและพูดคุยกันเพิ่มเติม วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ